ให้เป็น เป็นจุดชมวิวเป็นเขื่อนหน้าเมืองค่ะก็เลยลงเรือไว้บริเวณนี้ค่ะที่ยังไม่ไม่รับการเวนคืนนะคะก็เลยอนุรักษ์ไว้ค่ะก็สวยงามนะตามยุคตามสมัยนะฮะ บางหลังก็ทำเป็นตึกทันสมัย modern แล้วนะคะนะคะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ ค่ะตรงชุมชนทางหนองแขงนะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะเห็นใครเอ็นหัวอยู่ก็คือพระอาทิตย์ตกดินที่พี่ถามที่นะคะตัวนี้แหละค่ะพระอาทิตย์จะตกดินบริเวณนี้แหละค่ะนะแต่นี้อากาศแปรปรวนนะคะก็อาจจะเมื่อวานก็ฝนตกหนักนะฮะช่วงเวลานี้นะคะก็เรือแล้วก็ล่องไม่ได้ลมฝนเลยค่ะนะฮะโอ้โห พญานาคโปรยน้ำให้ทุกคนเปียกไปเลยค่ะนะฮะแต่ก็ได้ล่องเรือสำเร็จนะฮะเรื่องประทับใจแต่ก็ผู้ลูกค้านักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะนะฮะก็ลูกค้าที่มาจองเรือแล้วก็ทานดินเนอร์บนเรือแล้วก็นั่งจนถึงหยดสุดท้ายนะฮะก็คือเรือเรือไฟสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็ค่ำคืนนี้ก็จะมีเรือไฟโชว์ให้ชมด้วยนะคะ เรือไฟโชว์ค่ะนะคะท่านที่ยังไม่ชมเรือไฟก็ได้ชมวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะโชว์วันสุดท้ายนะคะพร้อมกระทงสายด้วยค่ะนะคะนะคะกระทงกระทงสายด้วยนะคะท่านคะสวยงามนะคะนะคะก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันไหลเรือไฟใหญ่ค่ะสิบสองลำสิบสองอำเภอเลยอลังการมากนะคะนะคะที่เราล่องผ่านก็เห็นซากไม้ไผ่ซากเรือไฟนั่นก็คือ เขาเริ่มเก็บกู้เรือไฟแล้วค่ะหลายท่านก็อาจจะชมจากเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมคะก็วันนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วค่ะนะครับแต่ก็จะมีโชว์หนึ่งลำนะฮะวันนี้นะฮะก็ปิดท้ายค่ะนะฮะเพราะว่าของงานของเราเริ่มมาจากตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะจนถึงที่สามสิบวันสุดท้ายนะฮะท่านคะแต่ยังบนฝั่งก็ยังมีพ่อพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าอยู่นะครับ นะคะนี่คือพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะโบสถ์คริสต์อันสวยงามนะคะท่านคะนะฮะใครถือคริสต์ก็อธิษฐานได้เลยนะคะท่านคะนะคะค่ะทุกท่านมองไปที่ทางด้านทิศเหนือนะคะก็จะเห็นดวงไฟดวงสีส้มนะคะนั่นก็คือดวงไฟจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนนะคะนะคะสะพานของเราก็ห่างห่างจากนี้ไปประมาณหกกิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่านอยากจะไปเยี่ยมชมเที่ยวชมสะพานมิตรภาพก็ไปได้เลยนะคะนะคะสะพานมิตรภาพก็ได้รับฉายาว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดนะคะท่านอยากจะข้ามไปเที่ยวลาวก็ข้ามที่สะพานได้ค่ะนะฮะนั่งรถยนต์ส่วนตัวขับเข้าไปได้ได้เลยนะคะหรือไม่ก็นั่งรถบัสที่บขสคนละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะเป็นรถ รถบัสระหว่างประเทศนะคะติดแอร์เลยนะคะก็ข้ามสะพานได้ค่ะนะคะที่ชมทั้งสะพานแล้วก็ชมทั้งประเทศนะคะสองสองประเทศไทยลาวเลยนะคะท่านคะนะคะแล้วก็ตรงกลางก็เป็นเกาะนะคะเกาะเกาะกลางโขงที่ท่านเห็นค่ะ island นะคือเกาะดอนโดนนะฮะดอนโดน island คือเกาะดอนโดนก็คืออยู่ในความปกครองของสปปลาวค่ะนะฮะก็จะมีบ้านเรือนราษฎรของลาว อาศัยอยู่ค่ะประมาณหกสิบหลังคาเรือนเลยนะคะนะบนเกาะนะฮะก็น้ำไม่ท่วมนะตลิ่งก็เซาะตามกาลเวลาแต่ก็ยังอยู่ได้นะฮะนะฮะตัวนี้นะฮะนะฮะแล้วก็นะคะทุกท่านถามตั้งแต่เกิดมามีใครยังไม่เคย